สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ แม่พาเมกนั่มไปหาหมอมาแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ มาดูแผลเมกนั่มค่ะ เห็นไหมคะทุกคนจริงๆ คุณหมอแปะแผลมาให้นะคะ ทุกคนเมกนั่มแกะออกค่ะเพื่อนๆ พอดีว่าหมอบอกว่าติดเชื้อค่ะ ทุกคนติดเชื้อก็คือจากอาการบางทีน้อง เป็นมันก็เลียไม่ถึงนะคะ ทุกคนเนาะแต่ได้ฉีดยาไปแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะขอบคุณมากเลย ทุกคนที่เป็นห่วง แมกนัมนะคะ ทุกคนต้องขอบคุณมากๆเลย วันนี้แพนด้าเก่งด้วยนะคะ ทุกคนพอน้องไปหาหมอมาใช่ไหมคะเพื่อนๆ พอแม่พาน้องไปหาหมอมาค่ะ ทุกคนพากันลุมน้องให้น้องนอนด้วยค่ะ ทุกคนเนี่ยไม่ห่างน้องเลยค่ะนะคะ ทุกคนแพนด้าเก่งมากเลยเนาะเนาะ ทุกคนพี่ด้าเก่งจริงๆนะคะ ทุกคนเหมือนห่วงน้องไงคะว่าตอนแรกอะแมกนัมมีพัด มีที่แปะแผลมาขาวๆค่ะ ทุกคนค่ะ นั่นแหละพี่ด้าเขาก็พากันแบบ เนี่ยนอนกันเป็นกองเลยค่ะ ทุกคนเอ้ยแบบเหมือนห่วงน้องเลยค่ะว่าน้องอ่ะ สบายใจเลยค่ะ ทุกคนพี่ด้าเอาน้องนอนให้แม่แต่วันเลยค่ะ วันนี้เนาะแพนด้าเนาะเนาะ ด้า ด้าครับ เอ้ยทุกคนพี่ด้าเก่งจังเลยค่ะ ทุกคนเอ้ยพาน้องนอนแต่วันเลยเหรอลูกละละ เอ้ยพี่ด้าพาน้องนอนแต่วันเลย น่าสงสารนะคะ ทุกคนเนาะน่าสงสารมากๆเลยค่ะ ทุกคนไม่อยากให้ แต่แม่ก็ ดูแลเด็กๆ คือเต็มที่ค่ะ ทุกคนบางทีเพื่อนๆคอมเมนต์แนะนำมาว่าให้ใช้ยาอันนั้นอันนี้แม่ก็ ลองแบบ ก็ ลองทำตามนะคะ ทุกคนแบบว่าแต่ก็คือว่าท้ายสุดก็คือสมมติว่า2วันไม่หายนะคะ ทุกคนแม่แพนด้าก็จะพาน้องอ่ะถ้าคนไหนป่วยนะคะ ทุกคนก็จะไปหาหมอก่อน แต่เบื้องต้นแรกๆเลยเราก็จะโพสถามเพื่อนๆก่อนว่าอาการแบบนี้แบบนี้นะคะ สมมุติว่าแมวป่วยเป็นยังไงยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆแนะนำมาแม่แพนด้าก็จะไปปรับปรุงแล้วก็ไปทำตามบ้างนะคะ ทุกคนต้องบอกก่อนเนาะเผื่อบางคนเขาเลี้ยงแมวใช่ไหมคะเพื่อนๆหลายตัวเลี้ยงแมวอายุยืนๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะรู้นะคะว่าวิธีการเลี้ยงแมว อะไรยังไงธรรมชาติสมัยก่อนกับสมัยนี้บางทีมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนาะบางทีเราก็เลี้ยงแมวสมัยใหม่ด้วยอะไรก็ไปหาหมอไปหาหมอทุกคนด้วยความที่เราแบบว่าตกใจอะค่ะทุกคนนะต้องบอกก่อนนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วกันนะคะ ทุกคนเลยนะคะคำแนะนำไม่ว่า พี่ดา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 ครับพี่ดาครับ แมกนัมมีแผลนะลูกนะจริงอะแม่อยากให้แมกนัมนอนแยกกับพี่แพนด้าก็ได้นะลูกนะเพราะว่าพี่ด้าเขาก็ แมกนัมไปนอนเบาะโน้นไหมลูก จริงๆก็คือกลัวน่ะพี่ด้าก็หันหลังให้อะกลัวจะติดเชื้อนะคะทุกคนเนาะต้องบอกก่อนเนาะจริงๆมันอาจจะไม่ใช่โรคติดต่อหรอกค่ะแต่บางทีพี่ด้าเขาไม่ค่อยแข็งแรงด้วยแต่น้องก็ติดพี่แพนด้าค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่จะหา อันนี้แปะให้แมกนัมดีกว่าค่ะเพื่อไม่ให้แผลแบบติดเชื้อง่ายนะคะ หาอะไรแปะดีกว่า วันนี้พี่ด้านอนแต่วันเลยนะคะทุกคนเนี่ยตะวันยังไม่ตกดินเลยนะแพนด้าก็จะนอนแล้วแพนด้านอนแล้วเหรอลูกเหรอเหรอ นะครับ ด้าด้าครับ นอนแล้วเหรอครับเอ้าไม่คุยกับแม่เลยค่ะเมื่อกี้ยังคุยจ่อยๆอยู่เลยค่ะทุกคนเอ้ยไอ้หนูง่วงเหรอลูกเหรอไอ้หนู ง่วงเหรอครับ ง่วงเอ้ยไอ้หนูแม่ง่วงค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวทุกคนมาซูมดูแผลเป็นแมกนัมหน่อยนะคะทุกคนนางสงสารนางนะคะทุกคนเนาะแต่แมกนัมนี่คือโชคดีนะคะทุกคนนางกินยาง่ายกินยาง่ายแล้วก็ล้างแผลง่ายมากค่ะจนเจ็บแล้วเนาะเหมือนนาง เวลาพาไปหาหมอแล้วไปหาหมอนะคะทุกคนจะบอกว่า แมกนัมนะคะทุกคน แมกนัมเก่งมากเลยนะคะทุกคนร้องเฉพาะตอนขึ้นรถนั่นแหละค่ะแม่ก็อุ้มไม่ให้ลงตะกร้าแล้วค่ะแต่เตรียมตะกร้าเตรียมกรงไปนะคะทุกคนนะแต่ก็คือนางก็จะร้องแต่ตอนนั่งรถก็จะนั่งอุ้มแม่นั่งอุ้มนางนางก็ร้องอ้าวอ้าวอ้าวนั่นแหละค่ะทุกคนแต่พอไปถึงที่นั่นถึงหมอนะคะแมกนัมเงียบกริบเลยนะคะทุกคน หมอขนาดหมอโกนนะคะโกนช่วงขนช่วงอะไรนางเนี่ยค่ะทุกคนแล้วก็แบบว่ามันต้องแบบกวานแผลใช่ไหมคะเพื่อนๆนางไม่ร้องสักแอะเลยนะคะทุกคนแบบใจนางอะสุดยอดเลยค่ะทุกคนเพราะรู้ไงคะว่าพอไปหาหมอใช่ไหมคะมันต้องหายถูกไหมคะเพราะว่าแมกนัมนี่น่าจะ ไปหาหมอบ่อยแล้วนะอะค่ะทุกคนคือเหมือนรู้แล้วอะค่ะว่าไปหาหมอแล้วแล้วจะเป็นอาการเดิมๆนะตอนนั้นก็คือเป็นที่คอนะคะเพื่อนๆถ้าจำได้นะคะทุกคนเนาะ เป็นที่คอแมกนัมเนี่ยค่ะแล้วทีนี้ คอก็เป็นหนองเป็นแบบนี้แหละค่ะเปื่อยแบบนี้คล้ายๆกันนี่แหละค่ะทุกคนแต่อันนี้มันเจาะไงคะ เอ้ยพี่ด้าง่วงแล้วครับทุกคนไปแล้วนะคะทุกคนเนาะขอบคุณทุกคนเลยเดี๋ยวจะมา หาอะไรแปะแผลให้แมกนัมก่อนค่ะทุกคนไปแล้วนะคะพี่ด้าพี่ด้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอใจให้น้องแพนด้าหน่อยครับ ขอใจให้น้องพี่แพนด้าหน่อยครับกระดิกหางดิกๆอยู่ค่ะทุกคน ขอใจให้น้องพี่แพนด้าหน่อยนะครับ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน